กูต้องไหวสิ
คีย์บอร์ดสมัยแต่มือมือกลอง
เดี๋ยว แม่มองหน้าหนูก่อน
คือพูดตรงๆอ่ะ
พูดตรงๆไปเลย
ตอนเนี้ยยุ้ยเนี่ยไปไหนเนี่ยเอาลูกร้องเพลงเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
เพราะว่า
ยุ้ยขี้เกียจร้องเพลง
โอ้
ให้ลูกร้องเพลง
อ้าวทำไมอะคะ
พูดซะตรงประเด็น
ให้ให้ลูกร้องเพลงไงให้ลูกร้องแทน
ก็เราก็จะปั้นลูกอะไรอย่างนี้ไง แต่จริงๆแล้ววันนี้ที่ตั้งใจมาร้องก็คือร้องให้ป้าเนาะเรามาร้องให้ป้านะคะเพราะว่ายุ้ยเองก็
อ่า ครับ
คือด้วยด้วยส่วนตัวแล้วเหมือนจะไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรมากมาย แต่ว่ายุ้ยตื่นใส่บาตรแล้วก็ทำบุญทุกวันนั่นแหละ
ครับ
ก็เกือบทุกวันถ้ามันไม่นอนดึกมากเกินไปนะเราทำประจ
ก็ถือว่าคนทำบุญอยู่แล้ว
อ่า
ำใช่ค่ะ
ที่เอาสุดท้ายไม่ผลห้ามดื้อร้อนทุกคำใช่ไหม
เพราะว่าเราก็เอาตามตามสะดวกของเราแล้วก็ตามที่เรามี
อ่า
ที่เราได้
ใช่
นะคะ เราเราทำอะไรได้เราก็ทำ
ใช่เพราะว่าช่วงนี้ยุ้ยร้องเพลงมากๆไม่ได้ก็เพราะว่ามันแก่แล้ว
กูก็เหนื่อยมั้งแหละกูแก่เว้ย ไอ้ห่านี่
อ่ะ
จะอะไรกับกูนักหนา
อ่ะเพลงช่วยหลานช่วยหลาน
แต่จริงๆแล้วเราร้องเยอะไปมันก็น่าเบื่อ
อ่า
เพราะมันแก่แล้วไง
ก็บอกว่าแก่ไปสิเพื่อน
แล้วทำไมอาหารไปทางนี้ไม่ได้เลย
แก่ไง
ก็แก่ไงก็นิดนึงนะคะบางทีคนดูเขาก็ เราก็ต้องส่งเสริมลูกเราไปตามธรรมชาติของเราว่า
ใช่ใช่ ใช่
ก็คือมันแก่ก็กูแก่นั่นแหละก็จะทำไมกูล่ะเออก็แก่ไปตามธรรมชาติตรงนั้นแหละ
อ่ะ อำนาจแห่งความคิดถึง
แก่ความคิดถึง
อ่ะให้ลูกร้องอีกสักเพลงแล้วกันนะคะ
แม่แก่แล้วไปอยู่ข้างหลัง ให้ลูกร้อง
ถูกต้องครับ อำนาจแห่งความคิดถึง
ตบมือดังๆครับ
ถึงให้คอยคะนึงลำพา แม้เพียงวันเดียวไม่เห็นหน้า พาร้อนลนเฝ้ากังวลหัวใจเลื่อนลอย เธอจากไปใจห่วงหา ความตั้งตาเฝ้าหาเฝ้า คอย เหงา ใจจนตัวห้อยคอยหาเธอ ตะลึง ถึงเธอเรื่อยมา คิด ทุกเช้าทุกยาม ไม่ว่างเว้นนั่งลงโศกลมหัวใจ หวั่นไหว นั่งคิด การงานก็ทำไม่ได้ คิดถึงเธอมากไป รู้ไหมใครคิดถึงเธอ ถึงไกลห่างกันแค่ หัวใจฉันอยู่ไกลเธอเสมอ นับวันคอยเฝ้าคอยมอง เธอกังวล คิดถึงเธอจนแทบ ขาดใจ คิดถึงเขาทุกอย่างไม่ว่าเป็นอารมณ์สุขลงหัวใจ หวั่นไหว นั่งคิดนอนฝันการงานก็ทำไม่ได้ คิดถึงเธอมากไป รู้ไหมใครคิดถึงเธอ
รับรางวัล
ไกลห่างกันแค่ ไหน หัวใจฉันอยู่ไกล เธอเสมอ นับวันคอยเฝ้าคอยมอง เธอกังวล คิดถึงเธอจนแทบขาดใจ
ปรบมือดังๆอีกครั้งครับพี่น้องครับ
ค่ะปีนี้ก็รับใช้พอสมควรเพราะว่าน้องๆก็ที่ท่านชมมาก็เยอะมากแล้วนะคะวันนี้มาช้าไปหน่อยก็ขออภัยจริงๆก็มีธุรกิจนะคะแล้วก็ไว้ปีหน้าเราก็ต้องเจอกันใหม่
เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมนะคะ
เขาก็โตไปปีนึงก็เอาซุ้มเสียงอาจจะมา
คือจะพูดจะพูดเอาความดีเข้าตัวเองได้ไหมเนี่ยว่าวันนี้เป็นวันของยุ้ยเลยนะเนี่ยเป็นวันที่กูเริ่มต้นเลยนะเนี่ย เออเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะมากันอย่างนี้ทุกปีนะคะแล้วก็ปีหน้าก็หวังว่าลูกทุ่งก็คงโตคงโตมากกว่านี้แล้วเนาะนะคะยังไงก็ฝากลูกชายไว้ด้วยเพราะว่า เขาก็จะสืบสานกันต่อไป
ติดตามงานต่อคุณแม่
แล้วเขาก็รักป้าด้วยรักป้าพึ่งด้วยนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะขอบคุณนะคะวันนี้ขอให้ทุกท่านที่มาร่วมงานบุญของพี่พึ่งวันนี้ขอให้มีความสุขมากๆนะคะขอบคุณสวัสดีค่ะ
สามสิบสองปี อ่ะปรบมือให้กับสองแม่ลูกครับนะถึงยังเพลงยังไม่หมดบอกพี่น้องก่อนนะวันพรุ่งนี้มา